สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการหาผลลัพธ์การบวก ลบ คูณ หารระคนกันค่ะ เรามาดูที่แบบฝึกหัดที่ สิบจุดหนึ่ง กันเลยนะคะ การหาผลลัพธ์การบวก ลบ คูณ หารระคน ข้อหนึ่ง หาผลลัพธ์ ข้อสาม หาผลลัพธ์ เอาเรามาดูกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ภายในวงเล็บ สิบห้า ลบ ห้า คูณ สอง เท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องหาผลลัพธ์ภายในวงเล็บก่อนค่ะนักเรียน ก็คือ สิบห้า ลบ ห้า นะคะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าได้เท่าไหร่ เก่งมากนะคะ ได้สิบใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เป็นขั้นตอนที่สองค่ะ ก็จะได้ว่า สิบ คูณ สอง นะคะนักเรียนท่องสูตรคูณดูสิคะ ได้เท่าไหร่คะ สิบสอง ได้เท่าไหร่คะ อ่า เก่งมากนะคะ สิบสอง เป็น ยี่สิบ ค่ะ ข้อสอง ภายในวงเล็บ เจ็ด คูณ เก้า ลบ สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่อ่านักเรียนดูนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องหาผลลัพธ์ภายในวงเล็บก่อนค่ะ ก็คือ เจ็ด คูณ เก้า นะคะ นักเรียนอ่าดูสูตรคูณเลยค่ะ นักเรียน ได้เท่าไหร่คะ ใครได้คำตอบแล้วเติมลงไปเลยค่ะ เก้า เจ็ด เป็น หกสิบสาม นะคะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ นักเรียนจะได้ว่า หกสิบสาม ลบ สิบห้า นะคะอ้าวช่วยกันดูนะคะ ใครคิดในใจคิดเองได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่สามารถคิดในใจได้ นักเรียนสามารถทดลงไปในกระดาษได้นะคะ นักเรียน ใครได้คำตอบแล้วเติมลงไปเลยค่ะ ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ได้ สี่สิบแปด ค่ะ ข้อสาม ภายในวงเล็บ สิบแปด ลบ สาม หารด้วย ห้า เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนดูนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราต้องหาผลลัพธ์ภายในวงเล็บก่อนนะคะ นักเรียน ก็คือ สิบแปด ลบ สาม ใช่ไหมคะนักเรียนลองหาผลลัพธ์ดูสิคะว่าได้เท่าไหร่ ใครได้คำตอบแล้วเติมลงไปเลยนะคะ ก็คือ สิบห้า ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ จะได้ว่า สิบห้า หารด้วย ห้า นะคะอ่าเราไปดูสูตรคูณได้เลยค่ะ ห้า คูณจำนวนใดได้ สิบห้า ค่ะนักเรียน ใครได้คำตอบแล้วเติมลงไปเลยนะคะเก่งมากเลยค่ะห้า สามเป็นสิบห้าค่ะ ข้อสี่ภายในวงเล็บ สิบแปดหารด้วยสามลบห้าเท่ากับเท่าไร ขั้นตอนแรกนะคะนักเรียนเราจะต้องไปหาผลลัพธ์ภายในวงเล็บก่อนนะคะก็คือสิบแปดหารด้วยสามค่ะเอาลองหาดูสิคะได้เท่าไหร่คะ ใครทราบคำตอบแล้วเติมลงไปเลยนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะเราจะได้ว่าหกลบห้า นะคะอ่านักเรียนลองลบดูสิคะง่ายมากเลยข้อนี้เหลือเท่าไหร่คะ อ่าเก่งมากเลยค่ะเหลือหนึ่งค่ะ ข้อสี่หาผลลัพธ์อ่านักเรียนไปดูเลยนะคะข้อหนึ่งค่ะภายในวงเล็บสิบแปดลบสี่หารด้วยสองเท่ากับเท่าไหร่ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องไปหาผลลัพธ์ภายในวงเล็บก่อนค่ะนักเรียน ช่วยกันดูนะคะสิบแปดลบสี่ค่ะได้เท่าไหร่คะ อ่าเก่งมากนะคะเอานักเรียนทดลงไปได้เลยนะคะได้สิบสี่ค่ะต่อมาค่ะขั้นตอนที่สองค่ะเราจะได้ว่าสิบสี่หารด้วยสองใช่ไหมคะนักเรียน อ่าสิบสี่หารด้วยสองได้เท่าไหร่คะ อ่าเก่งมากเลยค่ะได้เจ็ดค่ะต่อมาค่ะข้อที่สองค่ะนักเรียนดูโจทย์นะคะ สิบแปดลบภายในวงเล็บสิบหารด้วยสองเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนดูนะคะขั้นตอนแรกค่ะเราจะต้องทำภายในวงเล็บก่อนนะคะก็คือสิบหารด้วยสองค่ะ ดูสิคะนักเรียนได้เท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะได้ห้าใช่ไหมคะต่อมาค่ะขั้นตอนที่สองนะคะเราจะได้ว่าสิบแปดลบห้าใช่ไหมคะสิบแปดลบห้าค่ะได้เท่าไหร่คะ เก่งมากเลยนะคะได้สิบสามค่ะ ข้อสามนักเรียนดูนะคะภายในวงเล็บเก้าลบหก คูณสี่เท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องไปหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนค่ะนักเรียนก็คือเก้าลบหกค่ะนักเรียนได้เท่าไหร่คะ เก่งมากเลยนะคะได้สามค่ะต่อมาค่ะขั้นตอนที่สองค่ะจะได้ว่าสามคูณสี่ใช่ไหมคะนักเรียนดูสิคะสามคูณสี่ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะสามคูณสี่ได้สิบสองนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่สี่ค่ะ เก้าลบภายในวงเล็บ หกหารด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่ ขั้นตอนแรกนะคะนักเรียนทำภายในวงเล็บก่อนเลยค่ะหกหารด้วยสามค่ะได้เท่าไหร่คะ อ่ะเก่งมากเลยนะคะได้สองค่ะต่อมาค่ะขั้นตอนที่สองค่ะจะได้ว่าเก้าลบ สองใช่ไหมคะอ่ะตัวเลขง่ายมากเลยค่ะนักเรียนเก้าลบสองได้เท่าไหร่คะ อ่าเก่งมากนะคะได้เจ็ดค่ะ ข้อห้าภายในวงเล็บสี่คูณสามลบแปดเท่ากับเท่าไหร่อ่านักเรียนดูนะคะหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนค่ะนักเรียนก็คือสี่คูณสามค่ะ ได้เท่าไหร่คะใครทราบคำตอบแล้วคะ อ่าเก่งมากเลยนะคะได้สิบสองค่ะขั้นตอนแรกเสร็จไปแล้วนะคะต่อมาค่ะขั้นตอนที่สองค่ะจะได้ว่าสิบสองลบแปดค่ะนักเรียนลองคิดดูสิคะว่าสิบสองลบแปดได้เท่าไหร่ ใครได้คำตอบแล้วเติมลงไปเลยนะคะต่อมาค่ะข้อที่หกค่ะภายในวงเล็บ สี่คูณสามหารด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนดูนะคะภายในวงเล็บค่ะขั้นตอนแรกนะคะสี่คูณสามค่ะนักเรียนได้เท่าไหร่คะ อ่ะเก่งมากเลยนะคะได้สิบสองค่ะต่อมาค่ะขั้นตอนที่สองค่ะจะได้ว่าสิบสองหารด้วยหกนะคะอ่าดูค่ะได้เท่าไหร่คะสิบสองหารด้วยหกค่ะ อ่าเก่งมากเลยนะคะได้สองค่ะ ข้อเจ็ดภายในวงเล็บสิบสองหารด้วยหก บวกสี่เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนดูนะคะขั้นตอนแรกค่ะหาผลลัพธ์ภายในวงเล็บก่อนนะคะก็คือสิบสองหารด้วยหกค่ะ ได้เท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากเลยนะคะได้สองใช่ไหมคะต่อมาค่ะขั้นตอนที่สองค่ะก็จะได้ว่าสองบวกสี่ใช่ไหมคะอ่าลองคิดดูสิคะว่าได้เท่าไหร่ สองบวกสี่ได้เท่าไหร่คะเติมลงไปเลยค่ะใครได้คำตอบแล้ว ต่อมาค่ะข้อที่แปดค่ะ สิบสองหารด้วยสามบวกสามเท่ากับเท่าไหร่อ่านักเรียนดูนะคะหาผลลัพธ์ภายในวงเล็บก่อนค่ะก็คือสามบวกสามนะคะ สามบวกสามได้เท่าไหร่คะนักเรียน ง่ายมากเลยข้อนี้ได้หกใช่ไหมคะต่อมาค่ะขั้นตอนที่สองค่ะจะได้ว่าสิบสองหารด้วยหกนะคะอ่านักเรียนดูสิคะว่าสิบสองหารด้วยหกได้เท่าไหร่ ใครทราบคำตอบแล้วเติมลงไปเลยนะคะเก่งมากเลยค่ะ ข้อเก้าภายในวงเล็บสิบห้าหารด้วยสามลบ สองเท่ากับเท่าไหร่ อ่านักเรียนดูนะคะขั้นตอนแรกค่ะก็คือเราจะหาผลลัพธ์ภายในวงเล็บก่อนนะคะก็คือสิบห้าหารด้วยสามค่ะได้เท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากเลยนะคะได้ห้าใช่ไหมคะขั้นตอนที่สองค่ะก็คือห้า ลบ สองอ่านักเรียนดูนะคะห้าลบสองได้เท่าไหร่คะ ใครได้คำตอบแล้วเติมลงไปเลยนะคะต่อมาค่ะข้อที่สิบค่ะภายในวงเล็บ หกบวกสามคูณสี่เท่ากับเท่าไหร่อ่านักเรียนดูนะคะขั้นตอนแรกค่ะหาผลลัพธ์ภายในวงเล็บก่อนนะคะก็คือหกบวกสามนะคะได้เท่าไหร่คะ อ่าได้เก้าใช่ไหมคะต่อมาค่ะขั้นตอนที่สองค่ะจะได้ว่าเก้าคูณสี่อ่านักเรียนดูนะคะเก้าคูณสี่ได้เท่าไหร่คะ อ่าใครได้คำตอบแล้วเติมลงไปเลยนะคะได้สามสิบหกเหมือนคุณครูไหมคะนักเรียน ใครได้เก่งมากเลยค่ะ บทเรียนจบแล้วแล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้านะคะนักเรียน